คบเด็กสร้างโรงพยาบาลเนี่ยครับไม่ใช่แค่ ระดมทุนเพื่อสร้างโรงพยาบาลมหาราชอย่างเดียวนะครับเราให้ความรู้และให้การศึกษาเนี่ยครับปลูกฝังกับเด็กนะครับ อย่างที่สองคือ ด้วยความประหลาดใจแล้วก็มหัศจรรย์มากเพราะว่าโรงพยาบาลมหาราชนี้ผมมีความหลังนะครับจริงๆเป็นโรงพยาบาลที่ผมเกิดนะครับกลายเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ โรงพยาบาลเป็น facility หรืออาคารที่มีความสำคัญมากๆใน ชีวิตของคนเรานะครับการที่เรา ช่วยนะครับสร้างโรงพยาบาลเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวงนะครับรวมถึงแน่นอนครับ สมาคมบริหารทรัพยากรอาคารแห่งประเทศไทยหรือ Thailand Facility Management Association มีความ รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเราก็อยากให้เชิญชวนให้ทุกท่านมาช่วยสร้างโรงพยาบาลนี้ให้มีประสิทธิภาพครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติพวกเรานะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผู้สนใจทุกท่านนะครับในการร่วมสร้างศูนย์อุบัติเหตุแห่งนี้นะครับที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับตามเบอร์บัญชีด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ตามวิดีโอคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ